สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
โอเคเรามาเล่นเกมอะไร
แทงคู
นี่เกมปัญญาอ่อนนะครับ เกมเลโก้
เลโก้แทง
อ่ะมาเล่นเกมอะไรดิ
เข้าเลย แทงคู
ฮะ
แทงคู
อุ้ยสายแทงว่ะ แทงสนุกเหรอ
เออใช่
เชีย ได้เวลาเข้ามา ตัวเฮียเนี่ย ไป
สร้างห้องนะ
นี่ครับเราก็ได้เปิดมาแล้วนะครับโอ้ย เล่นไงวะ
มาผมสร้างห้องนะ
สร้างห้อง
เดี๋ยวสอนเล่นเดี๋ยวสอน
เดี๋ยว
เดี๋ยวสอนเล่นเดี๋ยวสอนเล่น มาสร้างห้องนะ
เคลียร์ห้องนะ
อืม
อ่ะกูเข้ามาแล้วอ่ะลูก
กดสร้างนะ
อ๋อ
มีเกม ไอ้หลังเข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ย อ่ะเริ่มเลย
มีไอ้หลังเข้า
เลย
ไอ้คิวสร้างคิวสร้างเลยคิวสร้าง
ฮะ
สร้างคิวสร้างอีกสร้างเลย
อ๋อโอเคผมสร้างแล้ว มา
กดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายวางลูก
ได้ ต้องตรงๆหน่อยนะครับ เอาเข้ามายัง
อืม
กูแตกก่อนเลย
โอ้ย
มา
บายกู
โหแม่ง ดูอาวุธดิ เชี่ยโอ้โห What the fuck
ถือว่าเปิดทางก่อนถือว่าเปิดทางก่อน
แม่งสายเปิดฉากด้วย มึงดูไม้กูสก่อน ของกูหนึ่ง อะไรเนี่ย โอ้โห
คือแทงลูกไหนก็ได้ที่มันไม่มีขอบข้างๆเพราะของเองมันไม่มีขอบ มีลูกนึงแทงง่ายเลย
รู้ครับเล่นเป็น
กดไอ้กดเลื่อนตรงกลางนะกดเลื่อนตรงกลางเพื่อแบบ
นะ ไอ้กูงูไปเลยว่ะ
เดี๋ยวต้องใช้หลักฟิสิกส์ ใช้หลักฟิสิกส์ เกมนี้ต้องใช้หลักฟิสิกส์บอกเลย
เวลาด้วยเวลาด้วยน้องเวลาด้วย ไม่ชาร์จโอ้โหอ้าว
พลาด
ลูกข่าวเข้า
เปียกจะโม
เสร็จดิ
ลูกขาวเข้า
อันนี้
ลูกขาว
อ๋อด้านบน
ลูกขาวเข้าไม่พอกูก็เข้าด้วย โอ้โห โอ้ถามจริงแทงไม่เข้า
ต้องเข้าแล้ว ไอ้
ถ้าแทงไม่เข้านี่กากแล้วเนี่ย
อุ้ย อย่าเยอะ โอกาสผมอะ
อืม โอกาสที่คุณจะได้กินน้ำ
โอ้ โอ้แม่ง
เอามาจ่ออย่างเงี้ยแบบไม่เอาอ่ะต้องใช้หลักฟิสิกส์ไม่งั้นมันจะง่ายเกินสำหรับเขา เอออย่างเงี้ยแหละ
ลูกข่าวเข้าอีกแล้ว ควายจริง
ไหน
เอ๊ะเขาเล่นเวน
เอาลูกใกล้เลย ไม่มีไฟแล้วไม่มีต่อแล้ว
เชี่ย ลูกชิงลูกชิง
ไป ลูกดำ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 โอ้
ไปลูก เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
โหลูกดำไม่ลงอะไรวะ ฮะ เออแทงเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ฮะ
แทงลูกดำเลยคิวแทงลูกดำเลย
ไม่กูไม่
คิวแทงลูกดำเลยแทงลูกดำ
ไอ้เชี่ยนี่ก็อยากให้กูแทงลูกดำ
เออ
เฮ้ยมึงจะโหกกันไปไหนเนี่ย
คนนี้เลย
รีบเล่นเหรอ
มั่วเลยหลังไอ้ที่บ้าน
ไม่ตรงนี้มันไม่ได้
ไม่รู้ว่าแล้วมัน
ไม่รู้นะขอคิดก่อน
ทำไมแม่ง ดูหลักๆวะ
ประมาณนี้แหละแต่มันจะต้องเด้งขึ้นลูกบน สีแดงไม่ลง ถือว่าต่อให้
ก็ดีแล้วไง
อะไรอะไรเสียงดับเลยเนี่ย ยา เอาลูกม่วงเอาลูกสีม่วงเลยลูกสีม่วง เขียวยาเขียวยา
ไม่ครับไม่
โอ้โห
อย่าไปสนอย่าไปเครียด
อย่าไปคุยกับ เรียนมาบอก
โอ้แทงแรงไม่ได้อ่ะแทงไงอ่ะ
มันจะดี อ่อนอ่อนอ่อน
มันแทงไงอ่ะ
แขนอ่อนแขนอ่อน นี่ไงส่วนเลื่อนปุ่มตรงกลางไงเลื่อนเข้าเลื่อนออก
เหรอ
ว่าอย่างนี้แหละน่าจะได้ ขึ้น ไม่ดิต้องเกมเข้ามา
คำนวณนี่ค่ะนี่คำนวณ
อ่า ก็อย่างนี้มันจะประมาณนี้แหละ โอ้คำนวณพลาดไปนิดเดียวอะ
คำนวณคำนวณ
โอ้โหคำนวณพลาดไปนิดเดียว
กู
ทีนี้มิงได้ตรงเลย
ไม่ต้องนะ
อะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาไงอย่างเงี้ยจะเอาไง
คำนวณคำนวณ
ไม่ลง น่ะ
ลงลง เก็บ
แทงดิ
เฮ้ย
เออ แทงตรงนั้นอ่ะเออ
ไม่เว้ย
ไม่ใช่ด้านล่างด้านล่างด้านบนไม่เข้า
เอ้าเอ้าเอ้าไอ้นี่
บอกเลยแทงด้านล่าง
ได้เหรอ แล้วมันชนลูกคุณน่ะ แล้วมันตกไอ้ห่าโอ้ย
เดี๋ยวมันกดตะโกน
โอ้ย ขอแทงโดนผมไม่โดน
มันคำนวณถ้าตรงนี้มันจะง่ายเกินไปเว้ย อ่ะกูเชื่อนะกูเชื่อในฟิสิกส์ อีกนิดเดียว ขยับขึ้นอีกนิดเดียวเข้านะ
ฟ้า นี่เอาจบเลยจบเลยจบเลย ไป
เดี๋ยวรอรอบหน้า
นี่เล่นไม่เป็นนะ เนี่ยยูวินน่ะ
รอรอบหน้ารอ รอบหน้ารอรอบหน้า
เกมเลโก้เนี่ย
เข้ามาเข้ามา
เขาไหนอ่ะ
เนี่ยสร้างเนี่ย โอ้เบคอนเข้ามา
เฮ้ย
อ่ะสร้างสร้างมา
เชี่ย
เข้ามาสิคะเข้ามา
เอาออกเหรอ เอาไป ผมเม้งวางลูกเองว่ะ
อ่ะ
เฮ้ย สูตรไหนวะ
สูตรรูเตี๋ยว ไม่จริงจังละ
ไม่คาดหวังครับไม่คาดหวังเลยครับผมพูดจริงครับผมไม่ได้คาดหวังเยอะ
ผมไม่ได้คาดหวังเยอะ ต้องใช้หลักฟิสิกส์สักอันสองอัน
ผมไม่คาดอย่างเยอะ ผมไม่คาดหวังครับ
ไม่ได้สอนใช่ปะ เห็นปะเชื่อกูยัง เห็นไหม
เชื่ออะไร
ลงครับ
เชื่ออะไรไม่ได้ดูนะจอ
ลงลงลง
ดูกล้อง
อ่ะ
โอ้ย เฮ้ย ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ตะกี้นี้คิดว่าแบบถ้าเกิดปล่อยแรงไปนิดนึงอ่ะมันน่าจะลงแล้วแต่ที่ไหนได้มันต้องปล่อยแรงเลย
โอ้ควรเล่นไงวะ
ไม่มีที่ลงไม่มีที่ไปไม่มีที่ไปไม่มีที่ไป ไม่มีที่ไป
พืชตูม
ยก
สกายบูมสกายบูม
มันจะบอก โอ้โหแล้วปิดโอ้ซะด้วย แล้วปิดแบบจะไปยังไงเนี่ย
เออต้องเจอกู แดกไก่
ว่าแบบนี้เลยแล้วกัน เออต้องเปิดตรงกลางให้มันหมดก่อนเปิดตรงกลางให้หมดก่อน มีลูกนึงที่แบบจะลงอยู่แล้วนะแต่ไม่เอา
โอ้ยแม่
มันมีลูกนึงที่จะลงอยู่แล้วก็ไม่เอา ใจ
อะไรลูกจะลงไร ไม่มี
นี่ไง ลูกนี้ไงโอ้โหอยู่ขนาดนั้นอ่ะ
เอ้า ไม่เห็น เนี่ยไอตัวเลขชัดไหมเนี่ยอะ ถามคนดูนี้
คุณดูตะกี้นี้คิดว่ามันจะลงไหม ผมว่าคนดูน่าจะบอกลง แต่มันไม่เอา
ลงเชี่ยอะไรเบอร์13ไม่ค่อย ไอ้เหี้ยหลอกกู กูโดนแล้ว
อ่ะลงอย่างเงี้ยลงแน่นอน เรียนฟิสิกส์มา ฟิสิกส์กะนะฟิสิกส์กะไม่ใช่ฟิสิกส์แบบเป็นนะ เอออย่างนั้นนะเออ
เอ
เออ
อ
หนังดูตะกี้เนี้ยอยู่จุดเดียวอยู่จุดเดิมเลย
เออ
ไม่เอา คิวสูงเกิน
อย่าสอนเนี่ยสอนเล่นโลนเลยเนี่ย
บอกเลยว่ามันสูง คุณไม่เชื่อผม
ช่วยโอกาส เนี่ย
คุณไม่เชื่อผมนี่คุณ
ไอเบอร์นี้แหละแม่งบอกให้กูยิง
เอ้าทำไมกดไม่ติด เอ้าเพิ่งมากดตอนนี้เอ้า
เอ้า
เอ้ย
กูชนะนะกูชนะได้เลยนะเนี่ย
เออแค่อ่อนให้ แล้วทีนี้จะลงไหนแล้วทีนี้จะไปลงไหน ไอคิวมีลูกที่ง่ายกว่านี้คิว
ง่ายอะไร
หัวมันหัวเองอะ
มึงหลอกกูไม่ได้แล้ว
ลูกสีม่วงหรือไม่ก็ลูกสีเหลืองก็ได้ลูกสีเหลืองมาแทงตรงแล้วลงเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ถ้าลูกสีเหลืองนะ แต่ถ้าลูกสีเหลืองฟังนะถ้าลูกสีเหลืองแทงปุ๊บมันจะไหลมาตรงนี้ตั้ง
โอ้ โอ้ยเทพเจ้า
แต่มันไม่เอา
เอ้า
โอ้
อะไรอ่ะเวลาหมดเหรอ โห
ให้ดูให้สูตรฟิสิกส์อีกครั้งหนึ่งมาอ่อนให้ อ่ะทีเนี้ยน่าจะรู้แล้วนะมันมีให้รู้มันมีรู้ให้ลงอยู่
เออมันสลับเหรอ
ไอ้คิวลูกสีแดงอะ ลูกชมพูชมพูอะสีม่วงก็ได้นั่นน่ะแทงเลยเออ
อย่าไป อย่า
ลง
อย่าอย่า
มีหมด สีแดงก็ได้พี่สีแดงก็ได้ ลูกสีแดงก็ได้นั่นน่ะเออ ไอ้คิวลงหน่อย
ไอ้เชี่ยอะไร
ที่บอกให้ลงหน่อยไม่ลงโง่ไอ้เนี่ยน้อง น้องน้องมองไปเนี่ยลูกไม้ขาด
อะไรอันนี้ลูกคุณเปล่าอันนี้ลูกคุณเปล่า
อ่ะดูดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู ได้ไหมลงเลย
อะไรอ่ะ แล้วลูกขาวตกเลยลูกขาวตกเลยเออเออ
ไม่ลงมันไม่ลง คิวลงหน่อย
ฮึบ
ลง
อุ้ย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 
อีกลูกหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดกูไม่ใช้ฟิสิกส์น่าจะรอดไปแล้วนะ ลงหน่อยคิวลงหน่อย
ใบสั่งใบสั่งใบสั่ง โอ้
นี่ต้องสายไปว่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าสูงหน่อยสูงหน่อย
อะไรอะไรสูงอะไร
สูงหน่อย สูงสูงตึกสูงไม่โดนไม่โดน
มันสูงเกินไปคิวมันสูงเกินไปอันเนี้ยประมาณเนี้ยพอเลย
อะต่ำต่ำไหนต่ำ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 โอ้
โอ้โหเราเอาที่ตรงนี้โอ้ โหไม่ลงให้มันรู้ไปดิ
เข้า โอ้
เราจะเอาไงจะเอาไงจะเอาไงไม่มีที่ให้ผลด้วย
ง่าย นี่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 
อ่ะแล้วลูกดำจะเอาไงแล้วลูกดำจะเอาไงลูกสีแดงกูบังอยู่ สะท้อนไอ้คิวลูกสะท้อน
ลูกชายกูเฮ้ย
เฮ้ย ลูกนี้เลยวะ เข้ามาเข้ามารอบนี้เอาจริงแล้ว2-1แล้วเนี่ยใครครบห้าก่อนชนะนะเนี่ย
อุ้ยโชคดีจัดโชคดีจัดเว้ย กูออกมาอีก
มาสร้างแล้วจะสร้างแล้วใครครบห้า
เฮียกูโชว์โหดเลยกูโชว์เลยไม้ดีแค่ไหนไม้ดีไหนไม้ดีแค่ไหน
มาเอาจริงนะเอาจริงนะ
แม่งแหลกวะ
อืม นั่น
เอ้าไม่ลงเฉย นี่ไง
ดีแล้วดีแล้ว
ยี่เกมเข้าข้างคิว
เฮ้ย แข็งชิบหาย
เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงแล้วไหม
โอ้อันนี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 ้อะไรไม่รู้
อันนี้กูว่ากูต้องลงแล้วนะ กะไปนิดเดียวว่ะ กะพลาดไปนิดเดียว ดื้อ กิบิดีดบดบดบ อยู่คิดดีๆคิวอยู่คิดดีๆ มันไม่ลงคิว
คิดดีแล้วกูคิดแล้วกูคิดดีแล้ว
คิดดีแล้วนะ โอเคเชื่อใจก็ได้
คิดดีแล้ว
มันไม่ลง
นี่นี่
ของผมก็ลง
นี่
ขอบคุณสำหรับ
นี่
ขอบคุณสำหรับแบบ ที่แทงให้ลงเลย ขึ้นไหน ร้อยโดนลูกกู เฮ้ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว กูเปิดร่างทองเปิดร่างทอง
What the fuck
แทงอย่างนี้ก็ลง ไปอย่างนี้ก็ลงเอาอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยเอ้า พี่เทนลูกคิวเฉย
น้อง
คุณมีลูกนึงอ่ะจะลงอยู่แล้วอ่ะอีกลูกนึงอ่ะสีเหลืองอ่ะ
อะไรอ่ะ
สีเหลือง ขึ้นหน่อยคิวขึ้นหน่อยเออ
เฮ้ยอย่าช่วยอย่าช่วย
ตรงนี้ตรงนี้ คุณเป็นผู้เล่นใหม่ไงคุณเป็นผู้เล่นใหม่ อุ้ยเชี่ยคนดีเลย พลาดไปได้ไงวะ
อืม <laughs> กูยิงไอ้นี่บ้างเข้าแน่นอน
ขอเองอะเข้า ของคุณอะเข้า รอบหน้าผมมาแบบหมามืด เงียบเลยรอบหน้า
อุ้ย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 ค่ะอุ้ยใครแม่งดูวะไอ้ห่านี่ใครวะเนี่ย
คนแอฟริกาดู เอาจริงนะเอาจริงนะ ยากคุณมาดู เมื่อกี้นะ ผมแบบผมทำตีผมอะไรก็ไม่รู้อะ นะ สร้างสร้างสร้าง ทำอะไรกับเขามา
What the fuck? เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
ผมฟ้องเล่น ผมฟ้องเล่นแล้วน่ะ
อืม
อ่ะ สูตรเจียว
เข้ามา
เดี๋ยว
เอาเข้ามาแล้วด้วย เขาแบบ
ทุกวัน
คล้ายๆคนเลย
เออสูตรเดียวกับเขาด้วย
เฮ้ยตึง
ไม่มีลูกเลยลูก มันต้องกะดีๆครับคุณมันต้องกะดี
ลงลงลงโอ้ย
ๆ How you can do โดนยังไงก็ลง ไม่มีทางไปแล้วไม่มีรูไปแล้วไม่มีรูไปแล้วไปอันนั้นยังไงก็ได้ไม่ลง
รูแปะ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 
แสบหูฟัง
ใครบังใครบังใครบัง
คุณมีวิธีแทงลงอยู่นะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่คิดได้ไงเอาลูกนั้นอ่ะ
เต้นเต้นเต้น ชักกะลา
แต่ตอนนี้ คุณเหลือลูกน้อยแล้ว คุณมีโอกาสแทงลงยาก ตอนนี้2-2กันแล้วป่ะตอนนี้2-2แล้วป่ะหรือว่าใครอะไร
เชี่ย เชี่ยหมุนเลยวะ
ไม่ลง
ใช่
จะ1-2
ว้าย
ไปผมหนึ่งแล้วคุณสอง แต่ใครครบสามก่อนใครครบสามก่อน ครบสามก่อนชนะนะเว้ย อันนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว
ไปไป
ตอนนี้คิวแล้วแหละ มันเผื่อกดไปดูชื่อไอคิวอ่ะโอ้ย
ฮึช หืมเฮ้ยถ้าได้นะ อืม What the fuck ชิบหายหายแล้ว
โอ้ยพลาดไปนิดเดียวเองอ่ะ สาคำนวณแล้วอ่ะ คุณ
วิเคราะห์วิเคราะห์ เฮ้ยจบเฮ้ยเอาเชีย เมื่อกี้เอาอยู่ดูลูกอ่ะ เอ้า คำคุย ชอบใจจัด อันนี้ไม่ได้อ่อนให้นะอันนี้ไม่ได้อ่อนให้นะ
อะอะไรนะ
อันนี้ไม่ได้อ่อนให้
อืม
จริงจังจริงจังอันนี้จริงจัง
ขอบคุณที่บอกผม ว่าเป็นข่าวสารที่ดี อืม อืม รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยใจเลย โอ้โหอยู่ในมุมแบบนี้ด้วย อยู่มุมแบบนี้ด้วย เอ้ย เอาใจแบบเออกันทับตะออกอินดิสบาซี
ใส่เลยใคร ปุย
3-1แล้วอะ ถือว่าคุณชนะนะเนี่ยรอบเนี้ยรอบหน้าผมมาเอาคืน
โอ้ my god
หิวข้าวแล้ว
โอ้จะไปแล้วเหรอ
แต่ต่อยสักสองตาขอต่อยสักสองตา
โอ้โห ขอตาเดียวนะ จะปิดคลิปแล้วนะ
เออ
โอเคโอเคโอเค
อืมต่อยสองตา ต่อยสองตา
เดี๋ยวคนที่ดูอย่าลืมกดติดตามนะ
อืม
โอเคปะ
มีช่องทางของ TikTok ไหมครับมีช่องทางทาง TikTok ไหม
เออเราช่างเราสร้าง ไอ้เหี้ยช่างพอมึงดี สร้างครับเราสร้างครับ
ช่อง
เป็นเชี่ยลิ้นพัน
อะไรมัน
แต่แม่งก็บอกว่ากล้อง ไม่นิ่ง เชี่ย
How How นึกว่าจะให้ลูกมันจะท้อนขึ้นไปสักหน่อยไม่สูงไม่พอ พอเล่นจบสองตาเขาไปกินข้าว หิว
อีกแล้วอีกแล้ว
อะไรอะไรอยู่แล้วอะไร
ครับโอ้เอ้าเอ้า ไอ้เชี่ยกูไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ เชี่ยเอ้ย
เปิดปิดฉากนี้เลย
อืม อืม
อารมณ์หิวไงอารมณ์หิว
เฮ้ยไป
โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากข้างล่างทาง TikTok
ผมไม่ตัดต่อ ผมลงเลย ผมไม่ตัดต่อ <laughs> ผมไม่ตัดต่อ
ขี้เกียจ
โอเคครับ โอเค
โอเค
บาย
ข้างล่างทาง TikTok แข่งทั้งเกิด